อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นโครงการใหญ่ที่หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ Entertainment Complex ในบ้านเรา
เดี๋ยวก่อนนะ น้องนุ่นเรียกว่า
โครงการ
Entertainment Complex
Complex
ผมเรียกตรงข้ามกับน้องนุ่น
คือ
คาสิโน เอาตรงๆเลย
<laughs> คาสิโนเป็นส่วนหนึ่งเพราะ <laughs> เป็นส่วนหนึ่งใหญ่ๆ
โถ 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 คือที่เขามโน Entertainment Complex อะเพราะเขาต้องการทำคาสิโน
<laughs> มันเป็นคำที่ดูแบบแสลงหูชาวพุทธไหม
โถ
อบายมุขอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
อย่าง N3 เนี่ยอบายมุขไหม
อบายมุข <laughs> จบ
เราเปลี่ยนจากเรื่องของทุนจดทะเบียนไปอย่างอื่นได้ไหมปกติเนี่ยเวลาเรื่องของคาสิโนอะไรเขาจะต้องมีการซื้อ license
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ผมจำได้ในงานสัมมนางานหนึ่งเขาบอกว่าในกรุงเทพแสนล้าน ในต่างจังหวัด 50,000 ล้าน
ค่ะ
คำถามก็คือเราสามารถกลั่นกรองได้ไหมพอเราได้เงินจำนวนนี้มาเงินจำนวนนี้ลงไปที่สังคมในส่วนไหนบ้าง
อืม อ๋อ
และทำให้เป็นรูปธรรมเลยเช่นรถไฟฟ้าสายนี้มาจากเรื่องนี้
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าเรื่องนี้มันจะมองชัดว่าสังคมจะได้อะไรคือเขาบอกว่าคาสิโนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ
เนี่ย
Entertainment Complex มันมีอะไรได้อีกเยอะแยะหลายอย่าง
ค่ะ ใช่ไหมอย่างเมื่อสักครู่ที่คุณสุภลักษณ์พูดถึงมีมิติของโรงละครอะไรคือมันต้องมากกว้างกว่านั้น
เข้าใจหมดอะเข้าใจหมดอะ เข้าใจหมดอะแต่ตัวแปรจริงๆเนี่ย
มันเรื่องของการกำกับดูแลไหม
ไม่เอาผมถามคุณหน่อย
อืม
ถ้าคุณคิดจะทำ Entertainment Complex อะ โดยไม่มีคาสิโนดึงดูดอะจะเกิดไหม
มันก็ไม่เกิดคือแน่นอนว่าคาสิโนอ่ะคือถ้าเรากำหนดเป้าหมายให้ชัดว่าคุณต้องการดึงเม็ดเงินลงทุนต่างชาติอันนี้โอเคแต่คุณทำไงไม่เกิดนักเล่นหน้าใหม่ในไทยอะตัวเล็กตัวน้อยอะ
เออ อืม เออเออ ห้ามไม่ได้หรอกน้องนุ่นเพียงแต่ว่าเราจะรับด้วยการผลกระทบได้แค่ไหน
เหรอ มันมีกลไกไหมอะ อืม
คือ เราอย่ามาถ้าเกิดผมจะพูดให้มันดูสวยหรูนะโอ้เดี๋ยวเราจะมีการดูแลสังคมอย่างนี้ทำไม่ได้หรอกเหมือนเราจะทำโรงงานอะที่หนึ่งอะใช่ไหม
ค่ะ อืม
อ่ะเหมือนผมยกตัวอย่างเหมือนระยองเนี่ยเขาทำนิคมอุตสาหกรรมกันนะ
ค่ะ
แล้วบอกจะไม่เกิดมลภาวะเลยเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้แต่จะทำยังไงให้มลภาวะมันน้อยที่สุด
อืม น้อยที่สุดเอ
และทำให้ผลประโยชน์มันเกิดมากที่สุดอย่างนั้นทำได้
อมันต้องมีกลไกการกำกับดูแลหน่อย
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแถหรอกว่าผู้พนันเกิดใหม่จะไม่เกิดขึ้นคือถ้าเรารับได้แล้วก็
ค่ะ
มันได้เงินเข้าประเทศจริงเนี่ยแล้วมันคุ้มจริงเราสามารถทำ
อืมๆ
entertainment ส่วนอื่นได้จริงมันก็ดี